Smiling together
We'll be together.
ขอเพียงแค่นั้นเมื่อเรามายิ้มให้กัน
We'll be together.
ขอเพียงแค่นั้นเมื่อเรามายิ้มให้กันเมื่อเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ Smiling together
ในโลกนี้ที่ยังหมุนไป เวลาชีวิตก็คงผ่านพ้น หากจะพูดถึงการเพิ่มมา ก็คงเลี่ยงการสูญไปไม่ได้
ดังดอกไม้ที่โรยร่วงหล่นก็ไม่อาจรู้ว่าเร็วแค่ไหน ดังชีวิตของคนเช่นไร ก็อยากให้เราได้ค้นหากัน
ลองมองสิหากความสัมพันธ์ที่มีปอบางเหลือเกินดูสิหากเราไม่สนใจใคร
Oh how to love
แม้ว่ายังไม่เข้าใจ
งั้นลองบางอย่างมันสนใจ
สิ่งนั้นไม่ว่าใครก็ทำกันไปได้ง่ายได
Smiling together
้ We'll be together.
ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กันแล้วเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ
Smiling together.
We'll be together, yeah.
ขอเพียงเปิดใจไม่ว่ามีเรื่องแบบไหนจะมาขัดแย้งอย่างไรก็เจรจาด้วยหัวใจ Smiling together จะดูไปก็ง่ายๆแต่ละคนไม่มองคนเห็นคนหานแต่มันช่วยไม่ได้ Nobody need to be the same ออกจากกรงซะสิ Let's open our gate No time to hate ต้องรักกันซะเซ่ให้คุ้มลมซะแน่ใครไม่พอจงไม่พอใจก็จะไปตรงเพลงซะเซ่ I never seen a smiling face with him before คอยบาที่นี่ไม่ว่าจะถึงเวลาที่ sunset
หากมองแงนไปมองฟ้าไกลและอธิษฐานกับดาวแค่นั้นแต่ว่าไม่ก้าวเดินหน้าไปและก็ไม่ยอมเธอคืนสักที
หากได้ลองมองจากฟ้าไกลไม่มีเขตแดนกันใครเราต่างอยู่บนแผ่นพื้นดินเดียวกัน
Oh, stop the war now.
แล้วเราจะทำเช่นไร
งั้นลองบางอย่างน่าสนใจสิ่งนั้นไม่ว่าใครก็ทำกันไปได้ง่ายได้
Smiling together, we'll be together. แม้เพียงแค่นั้นไปเราหัวเราะด้วยกันอารมณ์ความรักสุขสันต์ก็จะเกิดพลันขึ้นมา Smiling together, we'll be together.
ถึงจะปวดใจไปก็เท่านั้นนั่นไงอยากให้เปล่งเสียงสดใสทำไปด้วยกันนะเธอ Smiling together จะรีบไปไหน
จะหาความเจริญของเราทำให้โลกเรารุ่มร้อน
Is this what inside?
เพราะธรรมชาติก็เคียวเล็บของโลกนี้
Risk บอกฉันน่าเสียดาย
อีโกที่มีมันดูไม่เห็นจะต่างกัน
คนที่รู้ไม่ใช่ใครหน้าไหน
เธอไม่รู้สึกดูเองใช้ได้ไงว้า
ใครจะบอกใครไปและเขาไม่ได้ยิน
ว แต่ทุกคนก็รู้สึกได้เป็นจริง
สิ่งที่ปรากฏคือสีขาวไร้มลทิน
แม้จะทุกข์ร้อนก็โดนซ่อนไว้หมดสิ้น
ไม่ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนหรือเป็นใคร
เพียงเรามารวมทั้งกันลอ และหัวใจ
รวมกันไปยังที่แห่งนั้นซึ่งก็คือ
Smiling together, we'll be together. Smiling together, we'll be together. Smiling together, we'll be together. ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กันและเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ Smiling together, we'll be together. ขอเพียงเปิดใจไม่ว่าไม่เรื่องแบบไหนจะมาขัดแย้งอย่างไรก็เจรจาด้วยหัวใจ Smiling together.
Smiling ให้กันกระทันกับปุณพันธ์ให้ทุกทำนองที่ดังนั้นเป็นสิ่งที่ดังทั้งโลกาเอาสิเรามาสิ what's up yeah คนเดียวจะตายไม่ลองมาแจมกันดูสมัยล่ะเอาปีนี้และหน้าเราจะมาแต่ยิ้มยิ้มให้กันนั่นเพราะว่า this is Smile และโลกเราไม่ได้ไม่เคยจะเหมือนที่ใด Smiling together
We'll be together.
แม้เพียงแค่นั้นเพียงเราหัวเราะด้วยกันอารมณ์ความรักสุขสันต์ก็จะเกิดพันขึ้นมา
Smiling together.
We'll be together, yeah.
เพราะพวกเรานั้นต่างอยู่บนโลกเดียวกันมาเรามาร้องเพลงไปด้วยกันนะเธอ Smiling together, we'll be together.
Smiling together, we'll be together. Smiling together.
We'll be together.
ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กันมาเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ Smiling together.
ในโลกนี้ที่ยังหมุนไป เวลาชีวิตก็คงผ่านพ้น หากจะพูดถึงการเพิ่มมา ก็คงเลี่ยงการสูญไปไม่ได้
ดังดอกไม้ที่โรยร่วงหล่นก็ไม่อาจรู้ว่าเร็วแค่ไหนดังชีวิตของคนเช่นไรก็อยากให้เราได้ค้นหากัน
ลองมองสิหากความสัมพันธ์ที่มีปอบางเหลือเกินดูสิหากเราไม่สนใจใคร
Oh, how to love.
แม้ว่ายังไม่เข้าใจ
งั้นลองบางอย่างมันสนใจ
สิ่งนั้นไม่ว่าใครก็ทำกันไปได้ง่ายได
Smiling together.
้ We'll be together.
ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กันแล้วเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ
Smiling together.
We'll be together,
ขอเพียงเปิดใจไม่ว่ามีเรื่องแบบไหนจะมาขัดแย้งอย่างไรก็เจรจาด้วยหัวใจ smiling together จะดูไปก็ง่ายๆแต่ละคนไม่มองคนเห็นคนหานแต่มันช่วยไม่ได้ Nobody need to be the same วิ่งออกจากกรงซะสิ Let's open our gate No time to hate ต้องรักกันซะเซ่ให้คุ้มลงซะแน่ใครไม่พอจงมันพอใจก็จะไปตรงเพลงซะเซ่ I never seen a smiling face with him before คอยบาชินีไม่ว่าจะถึงเวลาที่ sunset
เธอมองแงนไปมองฟ้าไกลและอธิษฐานกับดาวแค่นั้นแต่ว่าไม่ก้าวเดินหน้าไปและก็ไม่ยอมถอยคืนสักที
หากได้ลองมองจากฟ้าไกลไม่มีเขตแดนกันไกลเราต่างอยู่บนแผ่นพื้นดินเดียวกัน
Oh, stop the war now.
แล้วเราจะทำเช่นไร
งั้นลองบางอย่างน่าสนใจสิ่งนั้นไม่ว่าใครก็ทำกันไปได้ง่ายได้
Smiling together, we'll be together แม้เพียงแค่นั้นเพียงเราหัวเราะด้วยกันอารมณ์ความรักสุขสันต์ก็จะเกิดพลันขึ้นมา Smiling together, we'll be together
ถึงจะปวดใจไปก็เท่านั้นนั่นไงอยากให้เปล่งเสียงสดใสทำไปด้วยกันนะเธอ Smiling together จะรีบไปไหน
จะหาความเจริญของเราทำให้โลกเรารุ่มร้อน
Is this what inside?
เพราะธรรมชาติก็เกี่ยวและของโลกนี้
Waste ball น่าเสียดาย
อีโคที่มีมันดูไม่เห็นจะต่างกัน
คนที่รู้ไม่ใช่ใครหน้าไหน
เธอไม่รู้สึกเรื่องเองใช้ได้ไงว้าว
ใครจะบอกใครไปและเขาไม่ได้ยิน
แต่ทุกคนก็รู้สึกได้เป็นจริง
สิ่งที่ปรากฏคือสีขาวไร้มลทิน
แม้จะทุกข์ร้อนก็โดนซ่อนไว้หมดสิ้น
ไม่ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนหรือเป็นใคร
เพียงเรามารวมทั้งอารมณ์และหัวใจ
รวมกันไปยังที่แห่งนั้นซึ่งก็คือนิโคนิโคโดกา
Smiling together, we'll be together.
Together we'll be together. Smiling together
Smiling together, we'll be together.
we'll be together.
Smiling together, we'll be together. ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กันเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ Smiling together, we'll be together. ขอเพียงเปิดใจไม่ว่ามีเรื่องแบบไหนจะมาขัดแย้งอย่างไรก็เจรจาด้วยหัวใจ Smiling together.
Smiling ให้กันกระทั่งกับปุณพันธ์ให้ทุกทำนองที่ดังนั้นเป็นเสียงที่ดังทั้งโลกาเอาสิเรามาสิหมดซับ yeah คนเดียวจะตายไม่ลองมาแจมกันดูสมัยล่ะเอาปีนี้ละนะเราจะมาจะยิ้มยิ้มให้กันนั่นเพราะว่า this is Smile และโลกเราใบนี้ไม่เคยจะเหมือนที่ใด Smiling together
We'll be together.
แม้เพียงแค่น เพียงเราหัวเราะด้วยกันอารมณ์ความรักสุขสันต์ก็จะเกิดพันขึ้นมา
Smiling together
We'll be together, yeah.
เพราะพวกเรานั้นตั้งอยู่บนโลกเดียวกันมาเรามาร้องเพลงไปด้วยกันนะเธอ Smiling together we'll be together.
Smiling together, we'll be together.